สวัสดีครับ ท่านที่ ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่าน ทางมานะครับ ก็วันนี้เรามามาดูรถอัดซังนะครับ ก็ ช่วงนี้เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีรถ นะครับมาอัดฟางนะครับ ก็ตัวนี้เขาจะให้เรา ไร่ละเจ็ดสิบนะครับ ดีกว่าเราไปเผานะครับ ทิ้งนะครับ ไม่เกิดประโยชน์นะครับ นะก็ให้รถเข้ามา อัดซังนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะได้อีก อ่า ไร่ละเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็ อ่าของ นาภรรยาผมเนี่ยในโฉนดสิบไร่แต่ตีคันนงคันนาด้วยก็ตีสักเก้าไร่กว่าก็คิดสักเขาเก้าไร่นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ ก็จะเป็นตัวเกี่ยวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ดันลงมา ออกมาเองนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวนี้มีมาเกี่ยวทุกปีนะครับ เราก็ขายของเราได้ทุกรอบเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็ดีกว่าเผาทิ้งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ ไร่ละเจ็ดสิบนะครับ ถ้าสิบไร่เราก็เจ็ดร้อยอันนี้เรามีในโฉนดมีสิบไร่ก็จริงแต่ว่าเราเวลาเราทำเราก็หัก อ่าหักคูหักอ่า อะไรไปมั่งก็ตีไว้เก้าไร่นะครับ อ่าเราก็ตีว่าเรา คิดเขาเก้าไร่นะครับ ก็ก็ได้นะครับ นะ นี่ครับ คนอาซังเขาก็มีฟางขายนะครับ นี่ครับกองแบบ เต็มเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นกอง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 ไว้นะครับนู่นทางนู้นก็กำลังขึ้นกันนะครับ นี่ครับ อ่าทางนี้ก็มานะครับ ก็ งานเร่งนะครับ เขาก็ คือเราจะต้องรีบทำนานะครับเขาก็จะเอามาสองคันเลยนะครับ มาช่วยอัดนะครับ ช่วยกันอัด อ่า เพราะว่าเราจะ เขาก็ถ้าเขาไม่รีบเขาก็ไม่มีใช้นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องรีบทำนาเหมือนกันนะครับ อ่า อ่านู่นนะครับ ออกไปแล้วนะครับหนึ่งคัน คันใหญ่ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็โดยตรงนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะได้ได้ กลุ่มนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยไร่นะครับ ของแม่ยายผมด้วยนะ ก็ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยไร่ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียด แต่ของของภรรยาผมเนี่ย อ่าสิบไร่ครับ แน่ๆก็เราคิดเก้าไร่นะครับ อ่า ก็ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันเล็กอัดมั่งนะครับ คันเล็กคันใหญ่ลากได้หมดนะครับก็ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยครับเนื่องจากเราอยู่กันกลางทุ่งเลยนะครับ นี่ครับ อ่าวันนี้พามาชมธุรกิจ อัดฟางข้าวนะครับ อ่านี่ก็เป็นผลประโยชน์ของเราด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องเผาทิ้งนะครับนี่ครับ อัดอัดไปก็ต้อง เนี่ยเขาก็อัดรถอัดก็อัดทิ้งไว้นะครับ อ่ารถอัดอัดทิ้งไว้ตลอดนะครับ ดูครับเพียบเลยนะครับ ก็รถถอยก็ถอยไปคนอัดก็อัดไปนะครับ นี่ครับสองคันครับเริ่มมันมา ดูกันยาวๆไปนะครับช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับนาครับเพราะว่าผมอยู่มา กี่วันแล้วเนี่ยประมาณ เกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วครับที่ผมอยู่อยุธยานะครับเนื่องจาก ฝนทางไร่ยังไม่ตกนะครับผมก็อยู่อยุธยานะครับจะเป็นสองอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับก็ดูดเข้าไปนะฮะ อ่าแล้วก็ยัดออกพุ่งครับพวดพวดนะครับ อ่าเดี๋ยวทางนู้นไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวคันนี้ก็มาอีกทางครับ อ่าเดี๋ยวว่างๆใส่ต้องแบบ ตามรถออกไปมั่งนะครับ <laughs> เอาไปโยนเอาไปลงนะครับยังไงนะครับ อ่าธุรกิจฟางข้าวเนี่ยเอาจริงๆนะครับเห็นตังค์นะครับ แต่ผมบอกได้คำเดียวว่าธุรกิจนี้เหนื่อย นะครับเหนื่อยตรงยกขึ้นยกลงกันเนี่ยครับเพราะว่าพออัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องยกขึ้น อ่ารถอีแต๊กนะครับเอาไปกองรวมกันไว้ แล้วเอาไปขึ้นรถ เอาไปลงกองไว้นะแล้วก็ ทีนี้ก็ต้องยกขึ้นรถหกล้อรถสี่ล้อพ่วงลากอีกนะครับ แล้วก็ต้องไปส่ง ตามจังหวัดต่างๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี้ยเห็นตังค์ครับแต่เหนื่อย นะครับแต่ถ้าไม่เหนื่อยเราก็ไม่ได้ตังค์นะครับ <laughs> เออแต่เห็นตังค์แน่ๆครับธุรกิจเนี้ยลงทุนไปเนี่ยเห็นตังค์แน่ๆครับ ยังไงก็ได้นะครับดูครับ ฟางเกลื่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์สองวิ่งสบายๆนะครับอ่า เนี่ยครับห้าสิบแรงนะครับ ใส่เกียร์สองวิ่ง สบายๆนะครับ อืม โอ้ยครับคันนู้นครับออกไปแล้วครับ อ่า จะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวซูมดูก่อนนะครับ อ่านู่นครับ ออกไปแล้วนะครับนู่นหนึ่งคันนะครับ รถอีแต๊กนะครับแล้วก็ข้างหลังกำลังขึ้นอีก อ่า ก็หลายคันอยู่นะครับ อ่าทางนี้ก็วนทางนู้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาถ่ายคันนี้ต่อกันนะครับ อ่าคันนี้ห้าคันนู้นห้าสิบแรงนะครับดูคันนี้นะครับ ดูครับดูฟางดูดดูดู นี่ครับ โอ้นี่หกสิบสองแรงนะครับ ดูครับดูด อ่าดูกระแทกออกปุ้งปุ้งเลยนะครับเนี่ยหล่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็หล่นละ อ่าหล่นแล้วนะครับ อ่านี่ครับไปนู่นแล้วครับ นะครับ ก็นี่เหลืออีกไม่กี่ร่องก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ อ่านี่ครับล็อกนี้หมดแล้วนะครับ อ่า อ่าล็อกนี้หมดแล้วนะครับ นะครับพออัดมาก็จะเป็นก้อนประมาณขนาดนี้นะครับก็เราจะรู้จักกันอยู่นะครับว่าฟางจะก้อนอยู่ประมาณไหนนะครับ อ่านี่ครับ อัดแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าดูดิว่าเขาจะวนไปข้างไหนครับเดี๋ยวเราก็ตามมาดักหน้านะครับดูให้ชัดๆนะครับ อ่านี่ครับมาแล้วครับ ก็คนขี่เขาก็จะรู้นะครับว่า ตรงไหนอัดแล้วนะครับก็จะอ่า ขี่เหยียบฟางนะครับนิดเดียวกินนิดๆนะครับเพื่อให้เครื่องดูดนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับมาต่อด้วยคันนี้นะครับ อืม อ่า นะครับ ก็คลิปนี้พามาดูนะครับรถไถอัดฟางนะครับ นะก็ดีก็เผาทิ้งนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ยังได้อีก อ่าไร่ละเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่าสำหรับที่เขา อ่ามารับจ้างอัดนะครับ เขาจะให้เราไร่ละเจ็ดสิบนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ